สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน น้องอชิในวัย สิบแปด ความคิดดีมาก เรียกได้ว่าบ้านนี้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นและเพียบพร้อมซะทุกอย่างจริงๆครับ ซึ่งได้มีบุตรชายที่เรียกได้ว่าเป็นที่รักให้กับครอบครัว ซึ่งในวันที่บุตรชายยังเล็กคุณแม่คนสวยโบชยาดาลิ้วเฉลิมวงศ์ได้ทุ่มเททั้งกายและใจรวมถึงเวลาทั้งหมดให้กับลูกชายสุดที่รักน้องอชิอชิรวัฒน์มัสยวานิชจนตอนนี้น้องอชิอายุครบ สิบแปด ปีแล้วโตเป็นหนุ่มเต็มตัว มีความคิดความอ่านเป็นของตัวเองจนบางครั้งบางประโยคก็ทำให้คนเป็นแม่ถึงกับใจฟูกันเลยทีเดียว อย่างล่าสุดแม่โบก็ได้ออกมาแชร์ความน่ารักของบุตรชายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว แอส ไอ โบ underscore อาชิ โดยเจ้าตัวได้ลงรูปขณะควงหวานใจแบงค์ร้อยเอกกฤชพลเสวตนันท์ไปเที่ยวพักผ่อนชิลๆพร้อมกับเล่าให้ฟังว่าบุตรชายบอกให้ลุงแบงค์พาคุณแม่ไปเที่ยวบ้าง ไม่ต้องคอยเฝ้าอาชิอยู่บ้านอาชิอายุ สิบแปด โตแล้วครับอาชิอยากให้แม่สนุกและมีความสุขบ้าง ปกติไปเที่ยวไหนก็ไปแต่เช้าเย็นกลับเป็นห่วงบุตรชายทริปนี้เลยเป็นครั้งแรกที่เราได้ไปนอนอยู่บ้านด้วยกันค่ะ Miss ยู เอส ไอ อชิรวัตรโบแอนแบงโบชยาดาแม่ติดบุตรชาย อย่างไรก็ตามเป็นครอบครัวที่น่ารักอย่างมากเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าบุตรชายจะทำอะไรก็คอยสนับสนุนเสมอ ซึ่งเป็นครอบครัวที่น่ารักมากจริงๆครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ